สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับเกม LineRangers นะครับ ก็เปิดตัวอีเวนต์โคโลโบปฏิบัติการลับบ้านโยซากุระนะครับ ก็คือโคโลโบเรนเจอร์เดือนมิถุนายนปี สองห้าหกแปด นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับว่าเรนเจอร์มีตัวไหนบ้างแล้วก็เกียร์อะไรบ้างนะครับ คือผมมีรูบี้พร้อมอยู่แล้วครับ ตอนนี้มีทั้งหมด เจ็ดพัน รูบี้นะครับ ผมก็จะเปิดเกียร์ให้ได้จนถึงเกียร์เลือกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรนเจอร์ก่อนนะครับ ตอนนี้เซิร์ฟเวอร์ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็มาดูพระเอกก่อนเลยนะครับ คือลูกเขยบ้านโยซากุระไทโยนะครับ เป็นว่องไวไม้นะฮะ skill แรกก็เป็นยกเลิกอมตะยกเลิก buff แล้วก็ damage สี่พันเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ skill buff ทั่วไปนะมี reset skill ด้วยนะฮะ แต่ความสามารถนี่ร่างโคลนบวกนะฮะ ซึ่งคือตอนเนี้ยทีมเราแบบแน่นมากเลยอะเราไม่รู้จะเอาตัวไหนออกดีอะก็เลยแบบไม่มั่นใจโคโลโบนี้เหมือนกันว่าเราจะทุ่มจนเราได้เรนเจอร์คู่เทพหรือเปล่านะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นไหวพริบไฟซึ่งเป็นตัว damage ด้วยนะ ตัวนี้ damage สี่สิบหก เท่านะฮะ มี stun แล้วก็ buff ยกเลิก buff อมตะแล้วก็ลบลบทักษะนะฮะ ซึ่งเป็นตัว damage ที่เราอยากได้มาก คือเราไม่มี damage ไฟไง เออ ตัวนี้ก็อยากได้แต่ติดอย่างเดียวคือความสามารถเป็นร่างโคลนเนี่ย ซึ่งแบบทีมผมตอนนี้มันเป็น combo แร่พันธุ์กับตัดแร่เออ ส่วนตัวรองก็ไม่มีอะไรนะ เป็นพวกกิกกี้อะแต่ดีไซน์น่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะมาเปิดกาชากันก่อนดีกว่า เรามีทั้งหมดกี่ตัวนะ หนึ่งร้อยสิบสามตัว เราจะไม่รอตู้ buff นะฮะ เพราะว่าตู้ buff ยังไงมันก็แยกตัวไง เราจะเปิดตู้นี้เลย ได้ก็คือได้ ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่เป็นไร เพราะว่าเราไม่มีตัวที่จะออกจริงๆ ตอนนี้มันแน่นมาก มา เรามาชิมรันกันก่อนเลย ทุ่มเลย ร้อยสามตัว ขอสักตัวเถอะคู่เทพอะอยากได้มานานแล้ว รอสะสม ผมมีพวก กาชาพร้อมอยู่แล้วอ่ะ มีต้องหกสิบกว่าตัว คือมาปุ๊บปั้นแน่นอนผมเปิด แต่มันไม่มาเนี่ยไม่มา ถ้าไม่มาก็คงไม่ต้องไปเก็บตัวนานแล้วอ่ะ คงปล่อยเลย แล้วรอเดือนหน้าอีกที เดือนหน้าจะมีอีเวนต์ น่าจะไม่ได้แน่เลยมีดาว ก็ไม่เป็นไรนะ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเรนเจอร์มันแน่นมากแล้วตอนนี้ ประกอบกับผมมีมาซิลอยู่แล้วอะเออ ผมก็เลยไม่รู้สึกว่า เสียใจอะไรเท่าไหร่ ถ้าเปิดไม่ได้เลยเดือนนี้ ไม่น่าจะได้หิ้งด้วยอะเพราะว่า ไม่มีตัว buff หิ้งเลย buff คะแนนหิ้งไม่มี โอ้ย ได้แล้วหนึ่งตัวนะฮะตัวที่อยากได้ที่สุดนะชีองนะฮะ ตัวเดือนนี้ผ่าน คือเรนเจอร์ตอนนี้ผมมันแน่นมากเลยอะดูดิ ทีมหลักก็ มีบอสมืดสล็อตปาล็อก คุณกินคางูระส่วนอีกทีมก็มีเป็น อ่ามูลยกลอยอันนี้เอามา skill ยกลอยช่วงหลังเห็นมันติดดีมากมันสามารถขัดขวางได้ดีแล้วก็มีมาซิลมีไทจิมี เซนคูแล้วก็ยมทูต ถ้าจะปั้นจริงๆน่าจะปั้นชิตองมาแทนยมทูตหรือผมลังเลอยู่เหมือนกันตอนนี้ว่า ผมจะปั้นแสงมืดตัวไหนดีระหว่าง เบาช้าง วันแทนยมทูตหรือ จะปั้นตัวการบินเจม แสงดีเอามาตีบินดุ หรือจะปั้นแอลลี่ดีจะได้เล่นทีมบินแต่ก็ลังเลอยู่เหมือนกันเพราะว่า คือตอนนี้เรนเจอร์มันแน่นจริงๆหรือจะรอแสงใหม่เดือนหน้าอาจจะเก่งไหมไม่รู้เหมือนกัน อาจจะไม่เก่งก็ได้เออ ใครจะไปรู้ ก็เดี๋ยวเราจะมาลุยเกียร์กันดีกว่า เราจะไม่เอาตู้ เพิ่ม rate ด้วยเพราะว่าเกียร์เดือนนี้ เราอยากได้หลายชิ้นมากคือเรนเจอร์เราต้องการเกียร์เยอะมาก เดี๋ยวเราขอสุ่มชิมลางก่อนแล้วกันสักสามสิบรอบเฮ้ยสักไม่ใช่สิ สิบห้ารอบเนาะ สามพันบี เพราะว่าจะได้ไปรอลุ้น กล่องสุ่มการันตีกล่องแรกเลย มา ครั้งที่หนึ่งนะฮะ ที่ก็ผ่านไปได้ไม่ค่อยดี ไม่ได้เลยเลย คือถ้าสิบห้าครั้งแรกไม่ได้เลยเลยขอพักก่อน เดี๋ยวรอตู้เพิ่มเลท ไม่สี่นะ เสียดายจัง ไม่เต็ม หนึ่งพันบีหนึ่งพันบีแรกหมดไปกับ เกลือ ย่อยทิ้งเอาเคี้ยวแล้วกัน ได้เกียร์หกดาวแล้วหนึ่งชิ้น ก็ไม่อยากได้ไม่รู้มาทำไม โอ้โหได้เสื้อ มันเป็นเกียร์ที่กากมาก เหลืออีกห้ารอบนะฮะ อุ้ย เกียร์แปดดาวเรียวนาเมื่อกี้โอ้โห มันเอาไปทำอะไรได้ เหลืออีกสามครั้ง อีกสองครั้ง โอ้ย ของดี ครั้งสุดท้ายนะฮะก่อนที่เราจะไป ยาได้ของที่อยากได้แล้วอันนี้ฉันอยากได้เพราะว่า เอาไปอัปเกรดธาตุให้มาซิลนะฮะ อ่าสิบห้ารอบผ่านไปก็ถือว่า ดีกับไม่ดีผสมกันแล้วกัน ยังไม่ได้อัพแสงเลยนี่ได้แปดดาวมาชิ้นหนึ่งนะรอก่อน ก็ได้ปืน ปืนนี้เห็นช่วงนี้คนใช้เยอะมากเลยไม่รู้ดีหรือเปล่าเดี๋ยวลอง เอาไปหาตัวใช้ก่อน นี่อันนี้ดีอันนี้ดีฮะ ดีอยู่ดีอยู่แต่ก็ไม่ได้ดีเวอร์แต่ก็ดี อันนี้ขยะฮะ อันนี้ว่าแย่แล้วนะเจออันนี้นี่แย่กว่าอีก แล้วก็อันนี้อันนี้ โอเคอยู่เพราะว่าอยากได้อัปเกรดธาตุให้มาซิล อืมไป กล่องเลือกแรกนะฮะกล่องสุ่มแรก ขออัพแสงได้ไหม อัพแสงมา เอ้ยอันนี้ดี อันนี้โอเค เอาใส่ให้ชีตองได้เลยเนี่ยชีองได้เลยเนี่ยโอ้ย โอเคโอเค เอางี้เลยดีกว่าไหนๆก็เปิดแล้ว จัดให้สุดเลยดีกว่า อีกยี่สิบรอบมา ขออัพแสง หลายชิ้นมากเลยเพราะไม่ได้อยากได้แค่ชิ้นเดียวไง ถ้าตู้เพิ่มเรทมามันก็ฟรีแค่สองอันที่อยากได้ โอ้ เกียร์แปดดาว ก็โอเค เกียร์ ธาตุไฟ โอ้ นะสี่รอบ ได้ไปกล่องสุ่มที่สอง โอ้โห แปดดาว อันนี้ก็โอเคนะ ไม่แย่เลย หาเกียร์ให้เบาช้าง เรามาดูเกียร์ก่อนว่าเราได้เกียร์อะไรไปบ้าง ที่ได้มาเพิ่มก็จะมีเสื้อใช่ไหมอันนี้ก็โอเคอยู่ ใส่ให้เบาช้างได้ แล้วก็มีอันนี้ล็อกก่อน มือจิ้งจก ก็มีเห็นได้แปดดาวมาหนึ่งมี ชิอง แล้วก็ได้หกดาวมาอีกแล้ว มา ขออัพแสงเถอะได้โปรด เดือนที่แล้วนี่เน่าไปเยอะมาก ไม่ใช่เดือนที่แล้วดิ เดือนของรอบ ออโต้สโตนเกลือมาก นะไม่ต้องรอแล้ว โอ้ เสื้อ เสื้อมันไม่ดีอ่ะ โอ้เซ็งอ่ะ นะเหลือสิบบาทพอ ขออัพแสงมาหนึ่งเถอะได้โปรดเถอะ เอออัพแสงให้หน่อย อัพแสงหรือจิ้งจกก็ได้ โอ้ย ห้ารอบสุดท้ายนะฮะ โอ้โหอัพแสงเถอะถุงมือจิ้งจกอ่ะ ขอเธอได้โปรด โปรดมาก โอ้โหสี่รอบ ไม่ใช่สี่ดิสาม สามรอบ ขอแปดดาวสักชิ้นเถอะ ไม่พอแล้ว ห้ารอบนะฮะ เออก็สรุปได้ อัปเกรดธาตุแสงมาชิ้นเดียว ได้ธาตุแสงมา อืม ไม่เป็นไร อย่างน้อยเราก็ได้ชิองนะตัวนี้ เดี๋ยวไปปั้นเป็น hyper max เลย ส่วนจะอัพเก้าดาวไหมเนี่ย อันนี้ลังเล คืออัพได้เลยนะ แต่ลังเลไง มาเปิดกบกันเถอะ เราจะได้ น่าจะได้เยอะอะ เนี่ยเจ็ดรอบ เดี๋ยวเรามาปั้นชิองกันสดๆเลย โอ้โห สวย อันนี้สวยมาก เจ็ดดาวเหมือนกัน โอ้โห เปิดแปดดาวเร็วมากเลย ติดเจ็ดดาวมานะ มา เรามาอัพชิองกันดีกว่า วันนี้เป็นวัน อี พี คูณสองด้วย เจอเยอะมาก อยู่ไหน อยู่ไหน ชีอง ชีอง นี่ฮะ เพิ่มระดับนะฮะ สรุปก็คือเดือนนี้น่าจะไม่ได้วิ่งเยอะเท่าไหร่ด้วย เพราะว่าไม่มีตัว มีอยู่แค่สองตัวนะ ตัวเป็นเก้าตัว มา ปั้นเลย ปั้นเลย เอามาแทนอะไรดีอะ ดาวโยมิอะ ดาวยมโลกอะ ก็จะได้มี damage ป้องไหวพริบห้าธาตุครบเลย ไฟน้ำไม้ แสงมืด ครบเลยครบเลย นี่เรามีกบม่วงเยอะมาก ต้องมีกบม่วงกบดำ ปัญหาคือเกียร์นี่อะดิไม่มีเกียร์เลย ตอนนี้คือเกียร์หมดนะฮะ ครบแล้ว ยี่สิบตัว อืมกบเก้าเก็บไปก่อน เอาพบแปดดาวไปก่อน แล้วก็เอาพวกขยะขยะพวกนี้ไปก่อน มีเยอะมากขยะ แล้วก็ตัวไหนเดนิส ไปไอตัวเดียว โอ้นี่ตัวนี้ เซิร์ฟหมุนติ้วเลยจ้า เปิดแม็กซ์นะฮะ
มาเรามาทำเก้าดาวกันดีกว่า ขอความสามารถ ต่อต้านหยุดนาฬิกาห้าวินาทีเท่านั้นนะฮะ ได้โปรดนะฮะ อันอื่นมันเฉยๆฮะ จัดไปครับผม โอ้โห โคตรของโคตรเกลือ ต่อต้านหลงเสน่ห์ อือ คือเดี๋ยวมันจะได้ตั๋วนั่นฟรีอันนึงไงถูกปะตั๋ว reset โอ้โห ไม่อยากเอา reset ชิโอมาดิแต่แบบอื้อหือมันเล่นไม่ได้จริงว่ะ เฮ้ย ไม่รู้จะเกลือขนาดไหนวะเนี่ย
อืม ไม่มีตัวเลยตอนนี้ เกลี้ยงเลยนะ บอริสไป อืมนักงาน เรนเจอร์ไม่ค่อยมีด้วย ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ มากินซานต้าอยู่แบบแร อืมน้องเอ็ดเวิร์ด เจมส์ เชคสเปียร์ โอ้โหตัวบิน ไม่อยากจะ นั่นเลย ไม่เป็นไรตัวบินเดี๋ยวลองก่อน เดือนที่แล้วตู้บินมาเกลือเกลือ คาเฟ่เหรอโอ้โห เก็บไว้ก่อน แดนแดน ดาวินชี แล้วก็กบแปดดาว โอ้ตอนนี้
ต้องมานั่งหาเกียร์ให้มันอีก ไม่มีเกียร์จริงๆตอนนี้ แต่เกียร์น่าจะอัพ
ก็จะได้ เกียร์มันจะห้าดาวอะไรเนี่ย ส่วนแสงมืดอีกตัวนึงก็น่าจะได้นู่น ประมาณสิ้นเดือนอ่ะต้องเก็บครบอีกห้าตัว รวม quest ชิองก็จะเหลือแค่สี่ตัว แล้วเดี๋ยววันที่หนึ่งเราจะได้ทำ quest คิวเลนกับ ตารางห้องทดลอง ก็น่าจะนู่นเลย เกือบสิ้นเดือนถึงจะได้ทำแสงมืด ตอนนี้ โอ้ตอนนี้ต้อง พักก่อน เรนเจอร์ไม่ค่อยมี ไม่ใช้ไม่ใช้กบ คุณน้อย เรนเจอร์ที่ไม่ได้ใช้ ไม่เอาไปให้หมด อืม เทศกาล สองต้อง หมูป่า บานิสต้า คิสกิ ตัวนี้หมดประโยชน์แล้วอะ อยากได้เกียร์อยู่เหมือนกันนะ แต่มันหมดประโยชน์แล้วไป ตัวเก่ามากเลยอะเก็บตัวเก่าไว้ก่อน อันนี้ด้วยตัวหนึ่ง ไร้ประโยชน์ ทำอะไรไม่ได้ นี่ก็ ตัวนี้ออกไปนู่น ตอนนี้ไม่ใช้แล้ว อีกะ หมูสองแล้ว ตัว ไม่ตัว เก้าดาว ตัวเดียวน่าจะตันแล้วโอ้โห อืม ไม่ตัวปั้นนะจ๊ะ โอ้โห เจ้า อืม เฟอร์นี่โหเราเสียตังค์ไปเยอะนะ เสียดายห้าสิบห้า ตัวละเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์
อ่ะตอนนี้มีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือเราไม่มีเขี้ยวเว้ย เราไม่มีเขี้ยวอัพเกียร์เลย โอ้โห เรียบร้อย ชิองเก้าดาวนะ
มีแผน อนนี้เพิ่ง อ่า เราไปดูเกียร์กันดีกว่า ชิหง ชิหง เกียร์ช่องแรกเนี่ยซีประเด็นเลยเนี่ย เราไม่มีเกียร์เลยเว้ย โอ้โห เกียร์ไม่มีเลยจริงๆ ดาเบล โอ้ไม่ได้อะ เกียร์โจมตีกาย ต้องถอดของมูลยกลอยมาเหรอ มูลยกลอย มูลยกลอยเราก็ไม่ได้อยากได้ damage อยู่แล้วเนาะ อาจจะต้องถอดมูลยกลอยมาใช้ คิดดูก่อน แน่นอนต้องใส่อัปเกรดท่า อันนี้เหรอ อันนี้อยากใส่บอสมากกว่า อ่าแกเอาไปเลย อันนี้ไม่มีว่ะ เดี๋ยวนะ ของบอสเมื่อเราใส่ชุดอยู่ใช่ปะ ถอดมาก่อน แล้วก็ ใส่จิ้งจกไป เดี๋ยวค่อยอัพเกรดเฮ้ยอัพเลยดีกว่า เพราะว่าเดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนตบตาย ช่วงนี้ต้องขอตัดแร่เยอะ ไม่ไหว โดนคน แร่พันธุ์นี่โหดมากตอนนี้ ชิหง ก็เลยใส่ชุดนี้ไปก่อน ไม่มีเกียร์ แล้วก็ช่องท้าย ล็อกก่อนนะ เฮ้ยลืมยังไม่ล็อกเกียร์เลย ล็อกเกียร์ก่อน อืม ล็อกไว้ก่อนอุตส่าห์เปิดได้ เสียดายของ เกียร์ช่องหน้านี่ไม่มีจริงๆเนี่ย ก็ต้องใส่ แว่นไปก่อนวะ แล้วก็ เอาอัปเกรดท่าไป ตัดแรกก็ต้องใช้ แต่ตัวนี้ก็ damage อะเราอัปเกรดท่าไปก่อน เราต้องการ damage อันดับแรกเลย ไม่มีท่าเลย อัปเกรดท่าเลย ใช่ อัปเกรดเลยก็ได้ เดี๋ยวไปถอดเกียร์ของโมโนกรอยออกมาก่อน แล้วเอาเกียร์ ไม่ได้เกียร์ damage เลย เกียร์ช่องแรกขอคิดดูก่อนนะ เดี๋ยวนี้ก็ เอาไปใส่ให้บอล็อก เกียร์ก่อน อืมต้องปรับเกียร์ครั้งใหญ่เลยนะตรงนี้ ให้ดีเรา อืมต้องปรับเกียร์ เดี๋ยวค่อยค่อยขอเวลาไปปรับ เกียร์ทีหลังนะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาว เอาละพอละ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นเดือนที่ ดีแต่ไม่ได้ดีสุดแบบมันเปิดได้น้อยมากอะแต่ไม่เป็นไร ดีกว่าเดือน Doctor Stone เยอะก็เดี๋ยวไว้ติดตามชมใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้สวัสดีครับ